สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแอนนานะคะ สวัสดีวันที่ 23 เมษายนนะคะ วันนี้ก็จะมาป้อนผลไม้ของมาดามเจนนี่นะคะ 안녕하세요 มาดามจ้านะคะ thank you so much ค่ะนะคะเชือกนี้ก็ชื่อน้องแอนนาแอนนาขอบคุณคุณแม่สวย ขอบคุณคุณแม่จอยสวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่จ้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะ เอ็นดูเมตตานะคะ อันนี้ก็เป็น แคนตาลูปนะคะ ไม่รู้ภาษา <laughs> แคนตาลูปค่ะ ขอบคุณคุณแม่มาดามเจนนี่มาก ๆ เลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาดามจ้านะคะ โอ้หล่นหล่นหล่น <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you so much มาดามเจนนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้มาดามสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ อันนี้ก็เป็นแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปจ้านะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม น้องก็ตาบอดหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ไม่มีฟันด้วยนะคะ เป็นตาข้างนี้นะคะนี่ ข้างนี้จ้านะคะ โอ้กินสองลูกเลย ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ Thank you so much จ้า ขอบคุณมาดามที่เมตตาน้องแอนนานะคะกราบขอบพระคุณในน้ำใจค่ะ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you ค่ะ